ก้อยจะเลี้ยงกุหลาบแปลงนี้เอง ก้อยจะรดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ยให้มันออกดอก พี่นางจะต้องตื่นมาเห็นมันทุกวัน ถึงก้อยจะต้องเห็นพี่นางร้องไห้ทุกวัน แต่ถ้ามันทำให้พี่นางลืมผู้ชายที่ไม่รักพี่นางคนนั้นได้ก้อยก็จะทำ
เชนไหนคุณบอกมาสิว่าเรื่องมันเป็นมายังไงคุณถึงได้ให้ของพวกนี้กับฉันได้
คุณนางไม่ชอบของที่ผมให้อะครับ
ชอบสิชอบมากด้วย แต่ทำไมต้องเป็นกุหลาบขาวอะกุหลาบสีอื่นก็มีตั้งเยอะสีแดงสีเหลืองสีเขียวสีอะไรก็ได้อะแล้วใครบอกคุณว่าฉันชอบกุหลาบขาว
พี่นาครับ คือครูเชนเขาเอาดอกกุหลาบมาให้นะพี่ ไม่ได้ขู่วางระเบิด ทำไมต้องไปสอบเขาขนาดนั้นด้วยครับ อุ้ย ปากไม่ดีพูดไม่รู้เวลา
ผมก็แค่อยากให้คุณนางเห็นดอกกุหลาบสีขาวแล้วรู้สึกอารมณ์ดีแค่นั้นเองครับ
แต่ฉันอารมณ์ไม่ดีแล้วทำไมต้องทำเหมือนเขาด้วยนะ
พอเลยค่ะพี่นาง ก้อยเป็นคนบอกให้ครูเชนไปซื้อกุหลาบสีขาวมาเองละค่ะ แล้วก้อยก็เป็นคนปลูกดอกพวกนั้นเองด้วย
เชน อย่าหาว่าไล่เลยนะแต่กลับไปก่อนดีกว่าเพราะถ้าอยู่ต่อเนี่ยผมว่าอาจจะถูกทำร้ายจิตใจมากกว่านี้ก็ได้
เดี๋ยวค่ะครูเชน
ก้อยทำทำไม
ก็ก้อยอยากให้พี่นางลืมพี่เทพด้วยสักทีอะ
พี่ลืมพี่เทพได้แล้ว
ไม่จริงอะพี่นางยังลืมไม่ได้ เพราะไม่งั้นทำไมพี่นางต้องโกรธพี่เชนด้วยทั้งที่เขาให้กุหลาบสีขาวที่พี่นางชอบ เพราะอะไรรู้ไหม ก็เพราะว่าพี่เทพเคยให้ดอกกุหลาบสีขาวพี่นางไง นี่แหละที่แสดงว่าพี่นางยังลืมพี่เทพไม่ได้อะ
พอแล้วนะก้อยอย่ามายุ่งกับชีวิตพี่ได้ไหม และพี่ก็จะไม่ยอมให้บ้านนี้มีกุหลาบสีขาวด้วย
เดี๋ยวสิพี่นาง
พี่นาง
พี่นาง พี่นาง
พี่นางจะไปไหนอะพี่
พี่นาง
เฮ้ยพี่นาง
พี่นางจะทำอะไรพี่นางพี่นาง
เฮ้ยพี่นางทำอะไรอะพี่นาง
พี่นาง พี่นางลืมไม่ได้นะก้อยอุตส่าห์ปลูกนะ
เฮ้ยพี่นางทำอย่างนี้ทำไมอะพี่นางหยุด
พี่นางอย่าลืมนะพี่นาง พี่นาง พี่นาง
พี่นางหยุดเถอะพี่
พี่นางหยุด พี่นางหยุดเดี๋ยวนี้พี่นาง
พี่ทำไมต้องทำอย่างนี้ด้วยอะ
พี่นาง
เฮ้ยพี่นางทำอย่างนี้ทำไมอะพี่นางหยุด
พี่นาง พี่นาง
โถ่ไอ้พี่นาง
พี่นาง
อย่าทำอย่างนี้ได้ไหมหยุดเลยขอร้องพี่นาง
พี่นางหยุดเดี๋ยวนี้นะพี่นางพี่นางลืมไม่ได้นะพี่นางพี่นาง
หยุดเถอะพี่ ไม่เอาพี่นาง หยุดเถอะพี่
โอ๊ย พี่นางหยุด
มันเจ็บมือเปล่าพี่
พี่นาง พี่นางหยุด พี่นางพอเดี๋ยวนี้ พี่นางหยุดก้อยบอกให้หยุดพอแล้ว ก้อยจะเลี้ยงกุหลาบแปลงนี้เอง ก้อยจะรดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ยให้มันออกดอก พี่นางจะต้องตื่นมาเห็นมันทุกวัน ถึงก้อยจะต้องเห็นพี่นางร้องไห้ทุกวัน แต่ถ้ามันทำให้พี่นางลืมผู้ชายที่ไม่รักพี่นางคนนั้นได้ก้อยก็จะทำ
ก้อย พี่ขอโทษ
ถ้ากุหลาบแปลงนี้ มันทำให้พี่นางเสียใจขนาดนี้ก้อยรื้อให้ก็ได้ค่ะ แต่ก้อยอยากจะบอกพี่นางว่าถึงก้อยจะเป็นน้องที่เลว แต่ก้อยก็ไม่เคยคิดที่จะทำให้พี่นางเสียใจเหมือนที่ผู้ชายคนนั้นทำ